วยรวยศีลทานใช่บ้านโต เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้สูงอายุ ท่านรองน้อมสายเสมาท่านเลขาปรีดาชมพูพืช อาจารย์ อย่างนอกบาด <laughs> อ่อนอนงเนาะ อ่อนอนงพาชื่นนะครับ พี่น้อง โรงเรียนผู้สูงอายุที่เคารพทุกท่าน กับมือไปวัดบ้านโนนกุดลมนะตกรถพี่น้อง <laughs> มาบ่ท่านเข้าใจผิดเนาะ เฮาเอากันว่าเจ็ดโมงเช้า รอเลื่อนเนาะ เออเออผมก็เลยเข้าใจผิดว่า เจ็ดโมง ว่าให้ลูกชายมาส่งลูกชายก็ตื่นสวย นะครับพอดีท่านรองเพิ่นโทรไปหาว่า ไปกับผมก็ได้ว่าซั่น แล้วที่แรกว่าสิบ่มาเด้บ่ไปเด้ เนาะหมู่เพิ่นคือสิฟ้าวหลาย <laughs> ครับก็บ่เป็นหยังครับ อ่ามื้อนี้ก็ดีใจหลายนะครับดีใจหลายที่ พี่น้องเฮานะครับในชุมชนแดงหม้อเฮา ร่วมกลุ่มร่วมก้อนเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของพี่น้องนะครับก็ดีใจหลายนะครับซึ่ง ก็สิดีใจแห้ง ด้วยความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับในตำบลแดงหม้อเฮานะครับว่าอิหยังกับพร้อมเพียงเฮียงหน้ากันนะครับบ่ว่าจะทั้งเป็นทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลแดงหม้อเฮาเพิ่นให้ความสำคัญนะครับกับพี่น้องเฮาหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกับผมก็ดีใจนะครับดีใจที่บ่ทอดทิมผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าหกสิบขึ้นก็ถือว่าผู้เฒ่าซะผมก็จำความท่านอาจารย์ สำนวนว่าเฮาอายุหกสิบขึ้นไปแล้ว บ่ผมบ่ท่านเคยเห็นว่าผู้ใดไปทำธุรกิจอีหยัง ประสบผลสำเร็จหรือรวยจักคนหรอวะ <laughs> เนาะผมก็คิดเอ้ามันแม่นมาหันหน้าเข้ามาเพิงทั้ง พระพุทธศาสนา หรือโรงเรียนผู้สูงอายุเฮาเพื่อมาผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายมาเห็นหน้ากันก็ดีใจนะครับ บ่บ่มีหยังหรอกครับคนเฮานะครับในบั้นปลายของชีวิตนี่ก็คือคือมาเห็นกันแล้วก็เป็นสดชื่นนะครับเป็นสดชื่นเป็นดีใจนะครับดีใจที่ได้มาพบปะพี่น้องเฮาถ้าบ่มีงานจังซี่ก็บ่ได้พ้อกัน ถามแต่ข่าวกัน ผู้นั้นไปแล้วบ่เพิ่นว่าเนาะผู้นั้นอยู่จังไดนอผู้นี้อยู่จังไดนอ หมู่เดียวกันก็ยังบ่บ่เห็นหน้ากันบ่คือจังซี่ในเมื่อเฮามีโรงเรียนเนี่ยเฮาสิได้พ้อกันอยู่เรื่อย ไปนอนก็ยังคิดฮอดกัน นะครับเพราะว่าเคยร่วมกันเคยเดินทางเคยไป ฟังหลวงพ่อเพิ่นให้ฟังอยู่วัดป่าโนนกุดลมพี่น้องนั่งเที่ยงจอกกอกบ่มีเจ็บขาคือท่านรองว่านะครับเพราะว่าบุญกุ้มบุญห่มเป็นบุญหลายนะครับเป็นบุญหลายที่ที่เฮาได้มา ร่วมกันอยู่ในที่โรงเรียนผู้สูงอายุเฮานะครับผมก็ดีใจ อ่าดีใจแห้งนะครับซึ่ง ต่อไปก็คงจะมีกิจกรรมต่อไปเรื่อยๆเพิ่นว่าเพิ่นสิให้งบหลายกว่านี้เออ ทางท่านผอ.เพิ่นว่าสิขอท่านนายก <laughs> มีแต่ขอกับขอเนาะเออนายกก็จักสิเอามาแต่ไส <laughs> ครับบ่เป็นหยังนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพิ่นก็ดูแลเฮา บ่ว่าจะเป็นด้าน เป็นเสื้อเป็นผ้าทุกอันทุกแนวนะครับที่เพิ่นได้จัดสรรมาหาให้มาให้กับพี่น้องเฮาหมดทุกคนนะครับก็ก็ดีใจขอกราบขอบคุณทั้งทีมบริหารนะครับทุกส่วนนะครับที่ได้มองเห็นความสำคัญของผู้เฒ่านะครับครับสำหรับ ผมได้รับเงินอีกส่วนหนึ่งคือมือ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพิ่นมา ได้เพิ่นมอบเงินให้เฮามีอยู่ห้าร้อยบาท ก็บ่ฮู้ว่าสิเอาไปใส่หยังนี่ล่ะเออสิถามพี่น้องสิเอาไปทำบุญบรรทงบ่หรือจังใด เนาะ เออเอาเขาทำบุญกับพี่น้องบรรทงเฮาเนาะเออห้าร้อยบาทก็ได้บุญนำกันสาธุเออเป็นเงินส่วนรวมของพี่ของน้องเฮาให้ได้กุศลผลบุญนำกันนะครับเพิ่นมอบให้เฮาห้าร้อยคันสิแบ่งกันก็สิบ่ได้ผู้ละสองบาทเนาะ <laughs> มันก็น้อยมันน้อยแห้งนะครับก็ไปทำบุญนำกันซะไปอนุโมทนาบุญนำกันเพื่อให้ได้บุญนำกันครับก็บ่มีหยังครับท้ายสุดก็ขออำนวยอวยชัยให้พร แม่ใหญ่พ่อใหญ่เฮา ผู้ที่มาร่วมกันอยู่นี่นะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดนึกสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินก็ขอให้เงินไหลน่องคิดทองก็ขอให้ทองไหลมาด้วยพรสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลเจริญพูนผลทุกตนทุกคนเถิดสาธุครับขอบ